สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวจะมาชิม เนื้อย่างนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ เนื้อย่างไม้ละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม้ละ10 บาทค่ะ
ไม้ละ10 บาทนะครับ
ไม้ละ 10 บาทค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย
เนื้อย่างบังบังค่ะ
อ๋อบังบังนะครับชื่อว่าเนื้อย่างบังบังนะครับปกตินี่ขายอยู่ที่ไหนครับถ้าไม่ใช่มีงานแบบนี้
ปกติขายเนื้อวัวสดอยู่ตรงสี่แยกค่ะสี่แยกสพ
อ๋อครับอันนี้คือไม้ละ10 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ11 ไม้100
โอ้อ้าวเดี๋ยวผมจะลองดูเลยนะครับคุณผู้ชมลองให้คุณผู้ชมดูไม้ละ10 บาท เอาลองสัก3 ไม้ครับเอา นี่แหละครับของผมลองสัก3 ไม้นะครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ ราดได้เลยครับเดี๋ยวจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้ลูกชิ้นก็มีเหรอครับ
ค่ะเป็น
โอ้เนื้อแท้เลย
ลูกชิ้นทำเองค่ะ
โอ้ลูกชิ้นทำเองเลย โอ้
ทำเองหมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวผมจะลองชิมเนื้อให้คุณผู้ชมนะครับเนื้อบางๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับเนื้อบางๆนะครับเนื้อย่างบางๆ
มีลูกชิ้นย่างเนื้อย่างแล้วก็ไส้กรอกย่างไม้ละ10 บาท
อร่อยเด็ดนี่ครับ
มันเยอะ
อร่อยมากคุณผู้ชม
อันนี้ย่างแบบร้านย่างเตาถ่านนะ
โอ้โหแซ่บแท้ครับพี่น้องครับ อร่อยมากครับ เอาลองอีกใหม่หนึ่งครับพี่น้องครับ
มานั่งนี่มา
รสชาติเยี่ยมมากครับอร่อยเด็ดเลยครับ
นั่ง
ใช่แหละครับพี่น้องครับ
นั่งอยู่นี่
อร่อยเด็ดครับ เนื้อย่างบังบังครับคุณผู้ชมครับอยู่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้คือเนื้อนะครับคุณผู้ชมครับลูกชิ้นเนื้อแท้ๆเลย ของร้านบังบังเขานะครับ
ใจรู้ตกใจรู้
ผมชิมเนื้อย่างไปแล้วนะครับ
ทำไมไม่ร้องให้เลยไม่อยากร้องเหรอ
เดี๋ยววันนี้จะมาชิมลูกชิ้นด้วยนะครับคุณผู้ชม ร้อนๆจากเตาเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ร้อนๆเลย ร้อนๆจากเตาครับคุณผู้ชมครับอ้าวเดี๋ยวมาชิมกันครับทีนี้ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากเมื่อสักครู่ที่ผมชิมเนื้อไปแล้วนะครับทีนี้มาชิม ลูกชิ้นเนื้อแท้ๆของทางร้านนะครับ อร่อยเด็ดมากครับ เป็นเนื้อแท้ๆเลยครับ นี่แหละครับลูกชิ้นเนื้อบางๆนะครับเป็นฮาลาลเลยนะครับร้านนี้ เป็นลูกชิ้นฮาลาลนะครับ
ใส่แก้วมาแม่จะได้ไม่จ่ายเงินให้ แกงใส่แก้วมา